สั่งของออนไลน์แบบเก็บเงินปลายทางนะคะ หากเราไม่ได้เป็นผู้สั่ง หรือว่าได้สินค้าไม่ตรงกับที่สั่งนะคะ หรือสินค้าที่ส่งมาเนี่ยมีความชำรุดบกพร่องนะคะ สามารถคืนสินค้าไปยังผู้ส่งสินค้าได้ หรือว่าถ้ามีการรับสินค้าไว้แล้วเนี่ยก็สามารถขอคืนเงินได้นะคะ ซึ่งประกาศฉบับนี้นะคะก็มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 3 ตุลาคม พ.ศ. 2567 ที่ผ่านมานะคะ ก็คือประกาศคณะกรรมการว่าด้วยสัญญาเรื่องให้ธุรกิจการให้บริการขนส่ง โดยเรียกเก็บเงินปลายทาง เป็นธุรกิจที่ควบคุมรายการในหลักฐานการรับเงินนะคะ ก็เบื้องต้นนะคะ ก็เราต้องมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของการเก็บเงินปลายทางนะคะ ก็สำหรับคนที่ชอบสั่งของออนไลน์นะคะ อาจจะเป็นผ่านแพลตฟอร์มต่างๆนะคะ ที่เป็นแพลตฟอร์มช้อปปิ้งออนไลน์อยู่แล้ว หรือว่าผ่านโซเชียลมีเดียต่างๆนะคะ เช่น Facebook Instagram ก็ถ้ามีการสั่งของออนไลน์นะคะ ก็บางทีเราไม่สะดวกที่จะโอนเงินไปก่อน หรือว่าอยากจะเห็นว่าได้รับของแล้วแหละของมาส่งแล้วก็อยากจะชำระเงินก็เรียกเป็นการเก็บเงินปลายทางไปนะ เป็นการใช้บริการเก็บเงินปลายทางไปนะคะสำหรับการซื้อของออนไลน์นะคะ ซึ่งโดยปกตินะคะ เมื่อเราสั่งซื้อสินค้าแล้วนะคะผู้ขายนะคะก็จะส่งมาให้เรานะคะ แล้วก็ผู้ขนส่งเนี่ยจะเป็นบริษัทขนส่งต่างๆเนี่ยเขาก็จะเก็บเงินไปส่งให้กับผู้ขายอีกทีหนึ่งนะคะ ซึ่งแต่เดิมนะคะเราก็ไม่สามารถที่จะเปิดดูสินค้าก่อนได้นะคะ เราจะต้องจ่ายเงินไปก่อน แล้วก็รับของมานะคะก็มีปัญหาอยู่มากเลยนะคะสำหรับกรณีที่เก็บเงินปลายทางเนี่ย บางทีได้ของมาที่เราไม่ได้สั่งไปนะคะ หรือว่าได้เป็นคนละแบบกันอะไรเงี้ย หรือว่าของมันเกิดความเสียหายระหว่างขนส่งอย่างเงี้ยค่ะ ก็อันนี้นะคะก็จะไม่สามารถขอคืนได้นะคะ แต่เดิมเลยนะคะทำได้เป็นกรณีที่ว่าเราไม่ได้เป็นผู้สั่งแล้วก็คือพัสดุก็ตีกลับไปยังผู้ขายนะคะ แต่ตามกฎหมายใหม่นะคะ ก็ได้กำหนดให้ เราผู้บริโภคเนี่ยสามารถเปิดดูสินค้า ก่อนที่จะมีการชำระเงินได้ แล้วก็ทางขนส่งเนี่ยก็อาจจะมีการบันทึกเป็นคลิปวิดีโอไว้ให้ก็ได้นะคะ ในกรณีที่มีการเปิดดูสินค้านะคะ ก่อนที่เราจะชำระเงินเนี่ยให้กับขนส่งเนี่ย ผู้ขนส่งเนี่ย ก็มีสิทธิ์ที่จะ บันทึกคลิปวิดีโอได้นะคะ ซึ่งถ้า เราตรวจสอบดูแล้วว่าสินค้าเนี่ยไม่ตรงตามที่สั่งซื้อหรือชำรุดบกพร่องนะคะ หรือเราไม่ได้เป็นผู้สั่งเนี่ย ตรงนี้นะคะเราก็สามารถ ที่จะ ส่งคืนไปยัง ผู้ขายได้นะคะ หรือผู้ส่งสินค้าได้นะคะ แล้วก็มีอีกกรณีหนึ่งนะคะที่สำคัญมากนะคะ สมมุติว่าเราเนี่ยไม่ได้เปิดดูขณะที่ขนส่งเอามาส่งนะคะ แล้วก็ไม่ได้มีการบันทึกคลิปวิดีโอไว้ด้วยนะคะ แต่ว่า มีการ จ่ายเงินไปแล้วนะคะ เราก็มาเปิดดูภายหลังนะคะ เช่นเราออกไปทำงานใช่ไหมคะ ก็เวลาที่ บริษัทขนส่งเนี่ยเขามาส่งของที่บ้านก็จะโทร แล้วก็บอกว่ามีเก็บเงินปลายทางอะไรอย่างเงี้ย แต่เราไม่อยู่บ้านเราก็คือ วิธีปฏิบัติทั่วไปก็คือเราจะโอนไปบัญชีคนที่ส่งของนะคะ ตรงนี้เราก็คืออยู่ใน วิสัยที่เราไม่สามารถที่จะตรวจสอบสินค้าได้ในขณะที่มีการส่งมอบนะคะ ซึ่งตามประกาศฉบับนี้นะคะ ข้อ 4.4 นะคะ แล้วก็กำหนดไว้ให้ ผู้ขนส่งเนี่ยให้ถือเงินไว้ก่อนนะคะ เป็นเวลา 5 วันนะคะ ก็อย่าเพิ่งเอาไปส่งมอบให้กับทางผู้ขายนะ ซึ่งถ้ามันพ้นกำหนด 5 วันแล้วนะคะ ก็ไม่มีการขอคืนสินค้าหรือว่า มีการขอคืนเงินนะคะ ก็สามารถ ส่งเงินไปยังผู้ขายได้นะคะ หรือผู้ส่งสินค้านะคะ แต่ถ้าภายใน 5 วันนะคะ นับแต่วันที่ได้ส่งสินค้าไปนะคะ ถ้า ผู้ซื้อ แจ้งว่าสินค้าที่ได้นะคะ ไม่ได้เป็นผู้สั่งซื้อหรือว่าได้ของไม่ตรงตามที่สั่งซื้อ หรือว่าสินค้ามีความชำรุดบกพร่องเนี่ย ก็ให้ผู้ขนส่งเนี่ยทำการ ตรวจสอบสินค้านะคะ ถ้าเป็นไปตามที่ผู้ซื้อเนี่ยแจ้งจริงๆนะคะ ก็ให้ผู้ขนส่งเนี่ยคืนเงินให้กับผู้ซื้อนะคะ และส่งของกลับคืนไปยังผู้ขายสินค้านะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ก็สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่มีปัญหาสงสัยเกี่ยวกับเรื่องข้อกฎหมาย หรือต้องการปรึกษาปัญหากฎหมายหรือคดีความต่างๆนะคะ ก็สามารถปรึกษานะคะ ผ่านทางช่องทางต่างๆนะคะ ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ
หากชอบคลิปนี้ฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ